สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้ามีนิทานส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนมาให้เด็กๆฟังดูนะคะ ความสามัคคีโดยมาตังคะ มดงานฝูงหนึ่งมีหน้าที่หาอาหารกลับมาที่รังของตน ทุกๆวันมดงานทุกตัวจะพากันเรียงแถวพร้อมใจกันออกไปหาอาหารในตอนเช้า และลำเลียงกลับมาที่รังในตอนเย็น ไม่ว่าอาหารที่ได้จะชิ้นใหญ่จะหนักหนาขนได้ลำบากหรือหนทางจะไกลเพียงใด ฝูงมดก็ช่วยกันลำเลียงกลับมาที่รังได้สำเร็จทุกครั้งไป เช้าวันนี้มีพายุฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างฝนตกลงมาอย่างหนักฝูงมดต้องช่วยกันย้ายรังไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย พวกฝูงมดช่วยกันด้วยเรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดไม่ยอมปล่อยกันและกันให้หลุดลอยไปกับน้ำที่ท่วมเข้ามา ในที่สุดฝูงมดก็ช่วยกันอพยพไปยังที่อยู่ใหม่ได้อย่างปลอดภัย และอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครบทุกตัวด้วยความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ เด็กๆก็จบลงไปแล้วนะคะ ความสามัคคี ความสามัคคีเป็นสิ่งที่ดีนะคะเด็กๆเด็กๆวันนี้ครูฟ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วครูฟ้าจะหานิทานที่สนุกๆมาอ่านให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย